Samsung Galaxy S22 Ultra เผยสเปคมาพร้อมกับกล้องยกชุด จัดเต็มด้วยกล้องหลัง 108 ล้านเมกะพิกเซล พร้อมกับกล้องซูม Periscope 10 เท่า ด้านของ Galaxy S22 และ S22 Plus นั้นจะมาพร้อมกับกล้องหลังความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เปิดตัว HONOR 50 และ 50 Lite เวอร์ชัน Global Chipset Snapdragon 778G ใช้งาน GMS ได้แล้ว Samsung เปิดตัว Cloud Game แพลตฟอร์ม บริการสตรีมมิ่งเล่นเกมบน Smart TV Tizen OS แบบออนไลน์ สวัสดีครับก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆ ทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆ ทางไอทีครับ
Bold new contour cut.
แต่ก่อนไปชม ข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องเราด้วยเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ มาที่ข่าวแรกกันดีกว่านะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีภาพ render แบบชัดๆกันแล้วแหละว่าเจ้าตัว Samsung Galaxy S22 Ultra จะมีหน้าตาเป็นประมาณไหนนะครับล่าสุดนะครับคราวนี้เรามาดูในเรื่องของกล้องกันบ้างว่ากล้องของเขาจะมีการพัฒนาไปแบบไหนบ้างนะครับข้อมูลดังกล่าวถูกเปิดเผยมาจากแหล่งข่าวหลุดในต่างประเทศอย่าง iUniversal แหล่งข่าวที่มีความน่าเชื่อถือได้รายหนึ่งเลยนะครับ อ้างอิงข้อมูลค่อนข้างแม่นยำอยู่พอสมควรประมาณ 100% โดยระบุว่า Galaxy S22 Ultra จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กล้อง ISOCELL HM3 ที่มีความละเอียด 108 ล้านพิกเซล ตัวเซ็นเซอร์จะมีขนาด 1 ต่อ 1.33 พร้อมกับเลนส์รูรับแสงนะครับที่มีความกว้าง f 1.8 และกล้องอีกตัวหนึ่งเป็นกล้อง Periscope Telephoto ที่มีกำหนดการซูมนะครับได้ถึง 10 เท่า Optical Zoom f รูรับแสง 4.9 พร้อมกับ Telephoto ให้มา 3 เท่านะครับในเรื่องของการซูม รูรับแสงกว้าง f 2.2 ซึ่งกล้องทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยจะใช้เซ็นเซอร์ของ Sony IMX ตัวใหม่นะครับให้ความละเอียด 10 ล้านพิกเซลสำหรับเซ็นเซอร์ Ultra Wide นะครับก็ใช้ Sony เหมือนกันให้ความละเอียด 12 ล้านพิกเซลเซ็นเซอร์ 1 ต่อ 2.55 รูรับแสง f 2.2 ในส่วนของ Galaxy S22 และ S22 Plus นั้นจะมาพร้อมกับกล้องเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล ซึ่งเซ็นเซอร์เป็น ISOCELL GN5 กล้อง telephoto 64 ล้านพิกเซล และ Ultra Wide 12 ล้านพิกเซลด้วย ซึ่งข้อมูลในข้างต้นนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ ไว้ถ้ามีการยืนยันแล้วจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาต่อกันที่ข่าวที่ 2 ครับ Honor ได้นำโทรศัพท์มือถือ HONOR 50 และ 50 Lite มาเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับในแบบ global หลังจากที่เปิดตัว HONOR 50 Series ไปในประเทศจีนเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับ รอบนี้เนี่ยบริษัทก็คอนเฟิร์มแล้วว่าสมาร์ทโฟนทั้ง 2 รุ่นนั้นจะมาพร้อมกับ GMS หรือว่าติดตั้งระบบ Google Mobile Service มาตั้งแต่ในโรงงานเลยนะครับ ใช้งานแอปพลิเคชันบริการต่างๆของ Google ได้อย่างอิสระ มาที่ HONOR 50 ก่อนตัวนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอ OLED แบบโค้ง 75 องศา ขนาด 6.57 นิ้วความละเอียด Full HD Plus แสดงผลนะครับได้ถึง 1.07 พันล้านสีรองรับค่า DCI P3 100% นอกจากนี้ยังมีค่า refresh rate นะครับสูงถึง 120 Hz และมีค่า Touch Sampling Rate 300 Hz ด้วย มีการเจาะรูเอาไว้ด้านหน้า แล้วก็สำหรับการวางกล้องหน้านะครับอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 778G บนสถาปัตยกรรมเทคโนโลยี 6 นาโนเมตร และ TSMC ที่ใช้ GPU ตัวหลักที่เป็น Cortex A78 2.4 GHz โดยชิปเซตตัวนี้มีประสิทธิภาพในแง่ของ CPU และก็ GPU ที่แรงกว่าเดิมถึง 45% กล้องหลังของ Honor 50 มีทั้งหมด 4 ตัวครับ โดยเลนส์หลักความละเอียด 108 ล้านพิกเซล เลนส์ wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล อีกทั้งยังมีกล้องเพิ่มเติมก็คือ 2 ล้านพิกเซล เป็นในเรื่องของ Depth Sensor แล้วก็ 2 ล้านพิกเซลสำหรับ Macro ด้วย Honor 50 มีแบตเตอรี่ 4,300 มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็ว Super Charge 66 วัตต์ ใช้เวลาในการชาร์จเพียงแค่ 20 นาทีเท่านั้น ก็สามารถที่จะใช้แบตเตอรี่ใช้งานเพลินๆได้ แล้วประมาณ 70%แต่ถ้าไป 100%ก็ใช้เวลา 45 นาทีเท่านั้นเองนะครับ ต่อมาที่ Honor 50 Lite นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีขนาดหน้าจอเป็น LCD ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ 6.67 นิ้วความละเอียด Full HD Plus แล้วก็จะมีค่า refresh rate 60 Hz ไม่ใช่ 120 แล้วนะ เหมือนกับ Honor 50 รุ่นพี่ ขอบจอบางนะครับ สัดส่วนของหน้าจอแสดงผลอยู่ที่ 94.4%กล้องหลัง 64 ล้านพิกเซล Ultra Wide 8 ล้าน กล้อง Depth Sensor และ Macro ตัวนี้ก็มีมาให้ด้วยนะครับ ให้กล้องหลังมา 4 ตัว แบตเตอรี่ 4,300 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 66 วัตต์ ชาร์จเพียงแค่ 10 นาทีแบตเตอรี่ขึ้นมา 40%แล้วนะครับ มาดูที่ราคาของรุ่นพี่ก่อนอย่าง Honor 50 นะครับ มี 2 สีได้แก่ Midnight Black แล้วก็สีเขียว Emerald Green สำหรับราคาค่าตัวจะแบ่งตามแรมแล้วก็หน่วยความจำครับ Honor 50 ในรุ่นของ RAM 6 GB หน่วยความจำ 128 จะอยู่ที่ประมาณ 24,000 บาทครับ ในขณะที่รุ่น RAM 8 GB หน่วยความจำ 256 จะอยู่ที่ 23,200 บาท มาที่รุ่นน้องอย่าง Honor 50 Lite จะมีให้เลือกทั้งหมดนะครับ 3 สีได้แก่สีน้ำเงิน Deep Sea Blue สีเงิน Space Silver แล้วก็สีดำนะครับ Midnight Black มีความจุให้เลือกก็คือ RAM 6 GB หน่วยความจำ 128 อยู่ที่ประมาณ 11,600 บาทเท่านั้นนะครับ ก็เอามาฝากกันและกันสำหรับแฟนๆ Honor มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับในช่วงนี้เนี่ยเน็ตโทรศัพท์มือถือแล้วก็เน็ตบ้านมีความแรงมากขึ้นในทุกๆทีนะครับ บริการประเภทเกม Streaming Service เนี่ยก็เริ่มจะผุดขึ้นมาให้เราได้ใช้กัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ PC หรือโทรศัพท์มือถือต่างๆนะครับ ล่าสุด Samsung ก็ยังได้ประกาศเปิดตัวบริการสตรีมเกม Cloud Game Platform นะครับสำหรับใช้งานบน Smart TV ระบบ Tizen ของตัวเองอีกด้วย ทำให้ลูกค้าที่ใช้ทีวีในระบบนี้นะครับสามารถที่จะเล่นเกมระดับ Triple A ได้ แม้ว่าจะไม่มี PC และสเปคแรงๆนะครับ Samsung ประกาศเปิดตัว Cloud Game Platform ในงาน Samsung Developer Conference ปี 2021 ซึ่งในงานดังกล่าวนั้นได้มีผู้บริหารของบริษัทออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับบริการใหม่ ที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยใช้งาน Smart TV ระบบ Tizen สามารถเล่นเกมดังๆ แล้วก็กราฟิกงามๆได้ จากใน Smart TV ของตัวเอง โดยไม่จำเป็นต้องมี PC แรงๆนะครับ เหมือนกับเครื่องเล่นเกมคอนโซลต่างๆ ด้วย ขอแค่ทีวีนั้นสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่มีความเร็วพอสมควรก็สามารถที่จะเล่นได้แล้ว ส่วนใครนะครับที่ยังไม่เข้าใจว่าบริการสตรีมเกมคืออะไรก็คือ อธิบายนี้แบบสั้นๆนะครับ เป็นการบริการให้เล่นเกม stream เกม PC จากเซิร์ฟเวอร์ของผู้ใช้งานบริการต่างๆ แต่ละเจ้านะครับ เล่นบนอุปกรณ์ต่างๆ ที่รับรองได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ต PC Smart TV ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับบริการประเภทนี้เนี่ยก็มีหลากหลายเจ้าที่เข้ามาแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Google Stadia นะครับ Xbox Cloud Gaming Amazon Luna แล้วก็ NetBroom และนอกจากนี้นะครับ Samsung ก็จะเปิดบริการใหม่ด้วยสำหรับ Smart TV ระบบ Tizen ก็คือยังเปิดในเรื่องของฟีเจอร์ใหม่ๆสำหรับ Smart TV ของเขา เช่น Video Communication นะครับ ซึ่ง Samsung ได้จับมือกับ Google เพื่อเปิดตัว Smart TV ที่มีกล้องสามารถถ่ายวิดีโอคอลนะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึง Samsung Health Smart TV ระบบ Tizen ที่มีกล้องนะครับที่จะเพิ่มฟีเจอร์ในการตรวจจับการเคลื่อนไหวของร่างกายในการออกกำลังกายและเก็บข้อมูลได้ รวมถึง HDR10 Plus สำหรับการเล่นเกมด้วยเป็นฟีเจอร์ระบบการแสดงผลแบบ HDR10 Plus เมื่อที่จะใช้งานร่วมกับการเล่นเกมนะครับทำให้ภาพเนี่ยสมจริงมากยิ่งขึ้น แล้วตอนนี้ Samsung ยังมีแผนที่จะปล่อยตัว Tizen TV Platform Licensing นะครับเพื่อให้ผู้บริโภค Smart TV เนี่ยในเครือข่ายของเขาสามารถที่จะนำระบบ Tizen ไปใช้ร่วมกับสินค้าของตัวเองได้อีกด้วย แต่แน่นอนว่า Samsung นั้นยังคงไม่ได้ให้ข้อมูลอย่างละเอียดนะครับว่า Cloud Gaming Platform นั้นจะเปิดใช้จริงในช่วงเวลาใด ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับ ถ้าเราสามารถเล่นเกม PlayStation 4 เกมในคอมพิวเตอร์บน Smart TV ได้ผ่านทางอินเทอร์เน็ตอันนี้ก็โอเคเหมือนกันนะครับและทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็เราต่อไปช่องเราเป็น Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย